สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Have a Nui's Day อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปปักหมุดเท่านั้นนะคะ เราก็มาดูกันว่าแต่ละภาคแต่ละจังหวัดเนี่ยมีฝนตกมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือไม่ตกหรือฝนทิ้งช่วงยังไงนะคะ เราก็มาดูและมารับชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็บอกกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดได้ตามนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สุพรรณบุรี และนครปฐมค่ะ ที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้นะคะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนถึง สิบเอ็ดโมง สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม สี่จุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ ตกถึงพรุ่งนี้ตอน หกโมงเช้าค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนของวันนี้ถึง สิบเอ็ดโมง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร หกโมงถึง ห้าทุ่ม สามจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตกตั้งแต่เช้า ถึงพรุ่งนี้ตอน ห้าทุ่มเลยนะคะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนวันนี้ถึง สิบเอ็ดโมง แปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น หกจุดห้า มิลลิเมตร หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม หกจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองนะ มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง หนึ่งทุ่มค่ะ ตกอีกทีก็ตอนเที่ยงคืนถึงพรุ่งนี้ตอน แปดโมงเช้า มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนวันนี้ถึง สิบเอ็ดโมง สองจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สองจุดสี่ มิลลิเมตร หกโมงถึง หนึ่งทุ่ม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอลำสนธิ มีฝนตกถึงตอนบ่ายสามโมงนะคะ และตกอีกทีก็ตอน หกโมงเย็นค่ะ วันนี้มีลมโชย ปริมาณฝนถึง สิบเอ็ดโมง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ตอน หกโมงเย็นนะคะ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยจริงๆค่ะ ตอน สี่โมงเย็น ที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงตีห้าค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝนวันนี้นะคะ ถึง สิบเอ็ดโมง หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร และก็ หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ตอนกลางวันไม่มีฝนนะคะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ตอน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ย ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนตีห้าถึง เก้าโมงเช้าค่ะ ฝนหนักนะคะ ที่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าค่ะ ถึง สี่โมงเย็น ตกอีกทีก็ตอน หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม และตอนเที่ยงคืนก็มีฝนตกด้วยนะคะ ถึงเที่ยงวันของพรุ่งนี้เลยค่ะ วันนี้มีลมโชย ปริมาณฝนวันนี้ถึง สิบเอ็ดโมง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึง สี่โมงเย็น สองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี วันนี้มีฝนเล็กน้อยนะคะ ตอนบ่ายสองโมงค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝนตอนบ่ายสองเนี่ยแค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนตีห้าถึง หกโมงเช้า ฝนหนักนะ และตอน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยฝนเล็กน้อยค่ะ ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สามทุ่ม ยาวไปจนถึงเที่ยงวันของพรุ่งนี้เลยค่ะ ตอน หกโมงเย็นและตอน ห้าทุ่มก็มีฝนนะคะ มีลมโชยค่ะ วันนี้ปริมาณฝนวันนี้ถึง สิบเอ็ดโมง หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด มีฝนตกถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ตกอีกทีก็ตอนเที่ยงคืนถึง หนึ่งทุ่มพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้มีลมโชย ปริมาณฝนวันนี้ถึง สิบเอ็ดโมง สองจุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สี่จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออก พบกับนุ้ยได้ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย